สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดราคาทองวันนี้ ราคาทองวันนี้ศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 ประกาศราคาครั้งที่ 1 เปิดตลาดเมื่อเวลา 9:32 น.ราคาคงที่ไม่เพิ่มไม่ลดเมื่อเปรียบเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันพฤหัสบดีที่ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาทั้งหมด2รอบและเป็นการปรับขึ้นติดต่อกันทั้ง2รอบรวม100 บาทราคาขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันศุกร์ที่ 26 มีนาคม 2564 ประกาศครั้งที่ 1 ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 26,050 บาทรับซื้อบาทละ 24,998 บาท 84 สตางค์ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 25,550 บาทรับซื้อบาทละ 25,450 บาทราคาขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันพฤหัสบดีที่ 25 มีนาคม 2564 ประกาศครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ 26,050 บาทรับซื้อบาทละ 24,998 บาท 84 สตางค์ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ 25,550 บาทรับซื้อบาทละ 25,450 บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ